ดีค่ะนานาสารพันกับรักจังนี่น่าจะตอนที่5แล้วมั้ง กับการทำข้าวเม่านะคะ น่าจะเป็น
ปัดโคกเด้อ7 กิโลเด้อ
ขั้นตอนสุดท้าย ตอนนี้ไปชั่งข้าวเม่าที่
7 กิโล
คั่วมาแล้วได้7 กิโล
ได้หลังปัดโคกแล้วปะ
7 กิโลนะคะ นี้ครกที่ตำ เขาจะใช้ครก เติมน้ำมันด้วย
เติมน้ำมัน
อันนี้เขาเรียก อะไรอ่ะ
เครื่องยันมาเครื่องคูโบต้าก็ได้ยันมาก็ได้
อ๋อ
เติมน้ำมันก่อนมันไม่มีน้ำมัน
อันนี้อินเตอร์หน่อยนะ ไม่ต้องใช้ตีนตำเนาะ <laughs> เติมน้ำมันให้เขาก่อน
เขาสอบเห็ดเราไม่ได้อยากถูกส่วนละเอียดมันก็ง่าย มัน
เราไปดู
พวกสากเขา
ขั้นตอนการตำข้าวเม่าค่ะ อันนี้ก็
ในเขาแล้วลุง
เช็ด
เขาแล้ว
อ๋อเหรอ ตัวเขียวดีเนาะ
เขาแล้วเป็นได้งาม มัน
เจ็ดของ
ชุ่มเลยสมมติมีมัน
เช็ด
เจ้าเด็กกู ถามผู้เห็นหูพอดู เห็นมันต้นเขา
ตัวนี้มันสิพันเดียวกันนี่ดอก
เขาเจ้างามบ่
เมื่อพอบานจะหึงก่อนเฮาก่อนเจ้า นะ
ต้องเช็ดก่อนบอก
เจ็ด
แล้วเกี่ยวเขารอแท้หึงมันก็ไผบานนี่
คือเกี่ยวมาหน่อยเลยจ้ะ
โอ้ยกูเกี่ยวกับคือพี่
ตื่นสาย
ผู้สร้าง
เจ็ดไปใส่ละ เจ็ดเดียวน้ำบ่เจ็ด เจ็ด
แม่นแม่น
เออหาเอง
มันบ่ได้ยินดอกเจ้าเอื้อ
เออหาเอาหาเอา
ใช้ทั้งสองอันเลยใช่ปะ
คือทั้งสอง
ตั้งทั่วไป
ตาม
จะ
ลูก
ที่แดก
เอาอย่างละคือ
นี่ ที่ตามทางเดียวบ่
ตามซองนะที่แดก
สายพันธุ์เนี่ยมันดีบ่ดี เด็ดมันบ่พอตำได้
นี่สายผ่านนี่
น้ำมันที่หยอดอันนี้ก็บ่มี
น้ำมันเครื่องเนาะ
โอ้เสียงกันหลายจะเอาไปเอาเลยไม่อยากกันเลย ให้เสียวไปไหนเป็นกันรอดใหญ่นี่มัน
มีบ่
อันนี้สำหรับตำข้าวเม่าโดยเฉพาะหรือว่าตำอย่างอื่น
แม่น ตำตะกะมา
ตำอย่างอื่นได้ไหม
ได้แต่ตำข้าวเราก็ตำได้อยู่แต่ว่ามันมน
มันอะไรนะ
มัน
น้ำมันเครื่อง
มีบ่เออมีบ่น้ำเจ้าน่ะ
มันโบดมันมนเฮ็ดให้มน
มันบ่มีหยังวะ
มันปุยปุยเนี่ย มันเป็นเม็ด
มันจะรอดมันจะรอด
มันป่นไปใช่ไหม
มันบด
มันไม่เหมาะสำมันไม่เหมาะสำหรับ
มันลงแดงไง
เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องแล้วกันเอาเสียงใส่
การตำข้าวเปลือก
มันใส่หยอดจังหน่อยนะยัน
แม่น
มันมีน้ำมันเครื่องเดี๋ยวไปเอาน้ำมันเครื่องก่อนเดี๋ยว
เออไปเอา แต่ตัวหาเห็ดเอาเองจ้ะ
ตัวจะให้ก็ไปไกลตัว พวกไปหาพวกนั่นก็จังยังอยู่ใส่
ยายเขียวระวางเลยค่ะ
ยายเชียก็โทษบ่ติดเอาลูกขาดไปนะ
อะไรอะไร
เอาไปทางไหน
อันนั้นแนวอัน
เป็นค
นี้เนาะ
รกตำแบบคู่
นี่ติด
นั่งก่อนปวดขา
ปัด 7 โล
ไปโลกี่เดียวของเราต้องโลอีกแล้ว3 กิโลอีกแล้ว
สิบ่ได้เพราะ3 โลเนาะ3 โลก็กว่าหนึง
ใส่แล้ว 3โล เป็นยังเสื้อว่าข้ามันหลายบ่เฮ็ดไปขายโล200มาคู่กัน
อืม เพิ่น
จะให้บ้าน
สี่ขุนจะม่วนพร้อมกัน
สี่ให้
สี่ให้หน่อยมันบ่ลง
อืม
ให้ซ้ำนี่บ่ นี่บ่เคย
มันพอกับมาลงห้องอีนาง
ตอนนี้มีการเรียกว่าฝัด
ขอเด้อ
น้อยกว่านี้ล่ะ
ข้าวก่อน ฝัดข้าว
ของข่อยคือเด็ดลอยในแนวน่ะ
อืม
ให้น่ะก็ให้กล้วยกินคู่มือ
อืม
กล้วยงัวกินคู่มือ เขาไม่ขาวบ่น้อง
มันบ่แม่นเม็ดขาวหรอกมีหมอมันเป็นมุมๆเป็นเม็ดแดงน่ะแต่ว่ามันหั้น แต่ว่าพญาเบศเพิ่นว่ามันขาวบ่แม่นมันถ้าเบิ่งมันออกลายนะ
บ่
คือขาวมันสิบ่ลาย
หอมเนาะ
อืม
หอมอยู่ มันก็คล้ายเขาโซ่ห่วงแน่อยู่เด้อ
เดี๋ยวคือว่าเกี่ยวมาเฮ็ดกินอีก
โอ้โหมันก็มีเวลาพญาเบศก็เลี้ยงเฮ็ดเรือนให้ลูก
เฮ็ดหยัง
ครัว
บ่แล้วอย่างนี้
โอ้ยบ่ได้
บ่แล้วเล่าว่า
ลุงเราบ่ได้อยู่หลายมื้อได้
บ่
เราอยู่กรุงเทพ
ไปฉันอยู่เหือเขาเรา
เขาลุงจอย
หลาน
นี่อ้ายผู้ใหญ่ที่นี่
บ่
เออเราผู้ใหญ่กันก็ลุงจอย
มาเนียนพ่อใจจอยแล้วอยู่บ้านอยู่บ่วันนี้
ลุงจอยนั่นเมางานอยู่ศูนย์อยู่ค่ำกลาง
พ่อไปเฮ็ดขายได้ปะ
แม่นอยู่คัน จักเราก็สิ
เราก็บอกอยู่ว่าให้เกี่ยวมาเฮ็ดของเราเลยล่ะ
ก็บ่ว่าอยู่แม่นบ่
อืม
คัน มันบ่ค่ายากอันนี้ขนาดก็สิ
มันมี
คันมันสมมุติว่ามันงามสิชวนมันพอเฮ็ดพอได้เงินใช้อยู่ได้นี่
โอ้ยบ่ได้ปี ใหม่จังซี่เนาะ
อืม
บางหันเขาน้องคอย ซ้ำให้นี่ละ ซ้ำให้นี่ละเปรียบเทียบแบบมันเป็นยาวๆเป็นน้ำขอ
อืม
ข่อยยังได้พูดละ6-7 พัน
อืม
อันนี้น้องกูนะน้องเขาก็ขอนะ
อืม
มันโลละบ่แพงเนาะ
ย้ายไม่ของไปไหน
อยู่พุ่นมันบ่ค่อยมีน้ำนะ
ห่วยบ่แม่นของกูกูเฮ็ดกับอีนะโอ้อีนางเฮ็ดกับอาอันกับหน้ามันไม่ได้พูดละ7,000 8,000
โอ้
มันบ่ค่อยมีน้ำนำ หญ้าก็ขึ้นหลายนำแน่
อืม
ยังมีน้ำแนวนี้ว่าจะมีน้ำแนวนี้
น้ำบ่แล้วข่อยว่าอันแห้งไว้อันพอดีน้ำคลองมันมาไวนะ
อืม
แต่ว่าจะมาสิได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดดอก เขาเป็นหน้าปีให้ซ้ำนี่ให้นี่อันจะให้นี่มันก็ได้เกือบเป็นหมื่นน่ะได้5 ปีนั่นแต่ว่าหน้าเขาอันนี้ข่อยซื้อแนวว่าใหม่จังสิเป็นอะไรไปจักมัน
อืม
ข่อยบ่เห็นหูบ่เห็นห่วงมันบ่เห็นตูนมันเข้ามามันออก
อืม
ออกเด้อ
หยอดไปหยอดไปไผบอกไผจะมีเออ
กำลังซุ่มกำลังมันบ่คันซุ่มโคกนะ
บ่
เออบ่คันซุ่มโคกจะซุ่มแน่แหละ
จะไปอีนางว่ายามบ่ไรก็ได้ค่าปุ๋ยในจักสอบ ปุ๋ยสอบหนึ่งได้มาใส่นะ
โอ้ยก็ได้นะเว้ย
ปุ๋ยสอบหนึ่งกับบัน กับค่าไถ600 ค่าไถนั่นกับค่าเขาว700นั่นล่ะ
บ่ว่าเฮ็ดเงิน เป็นหมื่นสองหมื่นพุ่นแหละ
เด้อคนนี้เนาะ
ฮู้
มันจะเฮ็ดเลย
สิได้หลายเพิ่น
สองให้บ่
นี่ละให้นี่ก็ให้นี่ล่ะ
สองให้ใหญ่สิ
เบิ่งแม่เบิ่งเสียมันออกอยู่มัน
สตาร์ทเครื่องละสตาร์ทเครื่องละ
เห็นหู ได้เราที่ไป กูซื้อรถจักรแต่ตัวเวียด กูซื้อรถจักรใหม่น่ะตัว กูจะแมวมา กูจะไม่ให้พวกเขาเมา กูซื้อรถไม่ยังหนีเจ็ดพัน ถ้าแล้วขึ้นมา แต่ตากินไว้กูตัวนี้ แต่ตากินไว้กูตัวนี้
ครับ
7,000เอาลองเบิ่งหามันอยู่จังหวะเบิ่งมันจำได้
คอยได้เผาเผาคอยคอยคอย
ว่ามันย่อลงไหนมันสั่น
ต้องโคหน่อยทุกคน
เอาเริ่มมาเอาเด้อ
เครื่องมันเย็นอยู่เดี๋ยวเขามาเองเลยเนาะ แม่เอง มาฟังเลยครับ
อะไรดีๆเด้อรถไทยล่องเขา
แม่
ใช่ละ
วิดีโอ อะไรโลด
ฮะ
อะไรขาเราอะไรโลดแล้ว
แล้วฟังเครื่องก่อนเครื่องมันจะห่อนแห้งอยู่เลย
ถ่ายวิดีโอทุกคน
เครื่องมันบ่ได้ใช้งานโดนยังอันนี้อยู่ ยังดีอยู่
มันมีน้ำมันอยู่บ่ใช่แล้วบ่
นี่ เติมไปล่ะ
เกินขวดไปได้เลย
เครื่องยังอันนี้อยู่
รถมันขายมาที่ไหนอ่ะ จ้างน้ำเติมสูง
อาเขียนขึ้นแห้งเลยเครื่องมัน
เชื่อมันขายค่ะ
แน่นอนนะพี่
ผู้เอาลบแล้ว
ลูกแก้วหัวโลกเลยนี่
สอนอยู่ใส่ยังไง
ตั้งก่อนเครื่องมันมีใช้มากยาก
พี่เย็นไปใส่
เห็นอยู่บ้าน ว่าเขาตั้งแล้ว
บ้าน
เลยได้
บ้านใส่
น่าจะฟ้องเหนือบ้านนี่เดียว
เอานั่น
บ้านเป็นช่วงบ้านเป็น
รถไถเมื่อนี่บ่
ฮะ
รถไถในเมื่อนี่บ่
เออ
เอามาเพียงไม่ที่รถไปใส่จ้ะ
ไปใส่
ไม่ซื้อของบ่
มาจะดูถือของ บ้านเขาอยู่เนี่ย
พ่อไอ้จัง
พ่อเป็นสีเรื่อง
เดี๋ยวมา
บ่แม่นเด้
เลย
บ่แม่นเด้เครื่องมันเด้งแห้งแต่ว่าระบบตัวนี้มันตีมัน
เลี้ยงสายพันธุ์อยู่อ่ะ สายพันธุ์จริง
ตามจริงมันตีเครื่องตัวนี้ได้เนี่ยมันเฮ็ดตัวนี้
คือบ่โทษถามผู้ลุงสอนเนี่ยมันยังไง
โอ้ย มันเป็นอย่างที่ว่าผิด มันทำอยู่นะเพราะแหละ มันเป็นนั่นน่ะ เกี่ยวแก่กับหางมันเป็นนั่น ที่หัวบอกสร้างมัน
คือเอาเลี้ยงแง่งหลายหลอกของมันบ่ให้มันก็
เออ
หมุนไปซื้อ
เออมันปล่อยคนบ่แหละนั่นนี่
ฮะ
จำอยู่แล้วทำคน
เลี้ยงควายก็แพงกว่าซ้ำเก่าเลยนี่เขาต้องหา มันเป็นแนวเป็นระบบของมัน ตามจริงต้องเวียงขึ้นสูงกว่านี้ตีลงมา
ธรรมดาเรื่องของจริงเนาะ
เออก็คือกักคือกักจนเนี่ย
หางตัวนี้บ่ยาวบ่ ลองใช้ข้อเวียงตัวนี้บ่ยาวตัวนี้ มันต้อง
มันเปลี่ยนเครื่องอะไรมันหางใหม่เบิดมันเป็น
มันต้องลันลงกว่านี้ตัวนี้พี่มันบ่ได้นี่ตัวนี้บ่ได้
เดี๋ยวแล้วพ่อได้เปลี่ยนยังวะ
ข้อตัวนี้มันเหียน ข้อเหียนนี่มันตีบ่ได้
บ่ได้เฮ็ดหยังตอนช่วงสิเช้านั่นหางมันก็บ่ออก
ว่า แม่นเป็นน้ำข้อตัวนี้ตีหางบ่ได้นี่บ่ได้เกี่ยวกับเครื่องเลย
ผมเอาไว้
อันนี้มันไม่ค่อยแรงใช่ไหม
ข้อเวียงตัวนี้มันสั่น
มันตีไม่ค่อยแรงตำไม่ค่อยแรง
สามารถตีหางลงไปได้แม่นบ่ล่ะ มันขึ้นอยู่กับข้อเวียงมัน เครื่องมันเด้งแห้งได้ก็ขึ้นอยู่ตามเก่าแต่ข้อเวียงมันสั่น ต้องเฮ็ดข้อเวียงใหม่
จะเห็นพ่อตามพ่อไปว่า
แยกว่า
ฮะ
แยกเลย
แกเฮ็ดจังได๋ล่ะ
อันนั้นตอนที่เป็นเมียน้อยๆได้ยาก
เป็นไง
มันเป็นใหญ่เลยของถ้า
ข้อเวียงนี่
เรียกซ้ำเขาช่องห่วงจ้ะ
เข้ามือ
มันเฮ็ดใหม่อยู่เขาถ้าเฮ็ดงานมันได้แปลงหยังใหม่มันมีใหม่ดีมันให้เฮ็ดฮะ
มันไปโลกนี่มันดี มันคือทอดทั้งสีเลยของมัน
ค่ะ
เดี๋ยวข้ามข้าม
ขั้นตอนตำมันอาจจะใช้เวลานานไปหน่อยขอหยุดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตำเสร็จแล้วค่อยมาว่ากันเนาะ เปลี่ยนคู่ตำแล้ว ตอนนี้ก็ จะเป็นการเอาข้าวเม่าที่ตำรอบที่หนึ่งนะคะ มาฝัดก่อน
แข็งเลยใหญ่ บ่ต้องพูดมาก
เอาครกแรกก่อนแล้วกันเนาะครกแรกครกที่สองยังไม่ได้เพราะมันเหมือนจะช้ากว่าครกแรก
ก็จะต้องมาเป็นยองเลย มันก็ได้เป็นบ่
ผู้ใหญ่เขาคลาย
มันก็ยังมีแฟนมาก
มันสิติดน้ำ
สถานที่ที่เรามาทำข้าวเม่านี่จะอยู่
คลายบ่เป็นหรอก
ครับ ก็เนาะ
บ้านดุกอึ่งนะคะตำบลหนองบัวฮีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
เอาไปเอาน้ำมีมองเขาเสียเปล่า
ใครสนใจ ข้าวเม่าแม่นงพ่อวิทย์นะคะ
แค่ยอมเขาเสียอยู่
สั่งได้นะคะ เดี๋ยวจะลง เบอร์โทรไว้ให้นะคะ
088เลย
เดี๋ยว088เหรอ
119
088 088อะไรจ๊ะ
119
088 119
1257
1257เบอร์โทรแม่นงนะคะ
พี่มาอยู่
ตอนนี้เขาจะ
นี่จะ063
ฮะอีกเบอร์หนึ่ง
063
063
อะไรนะ
อะไรอ่ะ
819
819
8969
8969นะคะ มีสองเบอร์นะคะตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่มีข้าวเม่าเยอะตอนนาประมาณเดือนมิถุนาโอ้เดือนไหน
อันนี้คือ เดือนไหน
มีนา
เดือนมีนาใช่ไหม
ต้นเดือนมีนา
ตอนนี้ข้าวที่เขาทำนี่ยังไม่ถึงเวลานะคะ แต่อันนี้ของพี่ชายเขาพี่ชายเขา
ของปู่ ของลุง
ทำก็คือ ปลูกอยู่ก็เลยได้ก่อน แต่ของเขาเองเพิ่งจะไปหว่านข้าวนะคะ เป็น
งานหนึ่งใส่ปุ๋ยแล้ว
การฝัด <laughs> เรามาดูวิธีการของเขา อันนี้ฝัดครั้งที่หนึ่ง ฝัดเอาพวก เปลือกข้าวพวกรำอะไรที่ว่ามัน ไม่ใช่เม็ดข้าวว่างั้นเถอะเอาออก ตอนนี้ลุงก็ลองทดลองดูนะคะ มาคนข้าว ลุงยาคนข้าวเม่า <laughs> เอาไว้ไหนจ๊ะ อันนี้ครั้งที่หนึ่งว่ะ กลิ่นหอมมาก ลมมันพัดเดี๋ยวมันจะเข้าตาคนถ่ายคลิปอะค่ะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะ เราก็ฝัดจนกว่ามันจะ
เออ
หมดครกแรกนะคะ
โอ้มีเปดีเลย
สวยไหม สวยงามปะ
งามงามมีเปดีเลยใส่สีตัวแดงนอนเลย
ครกแรกฝัดไปหนึ่งกระด้งแล้วอันนี้กระด้งที่สอง กระด้งที่สาม ของครกแรก อะไรที่ไม่ใช่ก็เห็นก็หยิบออกเนาะ ตามนี้ คือให้ได้เม็ดข้าวอย่างเดียว
โอ้ยนี่ใส่ปีใหม่ขาย เรียบร้อย
อันนี้ครกที่ รอบที่สองของครกแรกนะคะ ส่วนครกที่สองนี่กำลังมาฝัด เอาพวกเปลือกพวกอะไรออกพวกรำพวกอะไรออก อันนี้ ครกแรกมาตามครั้งที่สองนะคะ ครั้งที่สองอาจจะใช้เวลาไม่นานมากเท่าไหร่ใช่ป่ะเพราะว่ามันเปลือกมัน ไม่ค่อยเยอะละ อันนี้ ตามครั้งที่สอง เอามาฝัดนะคะ ฝัดครั้งที่สอง อ๋อนี่ร่อนเอาใช่ไหมอ๋อ ร่อนเอา
มันไม่ร่อนเราได้
อืม มันจะมีเหมือนกับไอ้นั่นเนาะ เขาเรียกอะไรนะว่ารัดหรือข้าวเปลี่ยนอ่ะ
ห้ามบ่
มันข้าวท่อนอ่ะ
เออ
มีส่วนนิดๆนะมันหักนิดๆเนาะ อืม นี่ฝัดครั้งที่สองเขาจะใช้การร่อน ก่อนแล้วค่อยเอาไปฝัด
เขามันอยากแก่เนี่ย มันคือหอ
เดี๋ยวเราก็ใส่ตกนี้อ่ะ เดี๋ยวใส่ เบิดเนี่ย
แล้วก็มาฝัด
เด้อ
ร้อนใช่ไหม <laughs>
โอ้เต็มเต็ม
โดนเข้าหน้าเลยใช่ไหม <laughs> จะมาทางนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวจะโดนคนถ่ายคลิป <laughs> อืม
มันลงมาเลยทางนี้
ตอนเนี้ย แข็งชัว โดนเสือ มันก็ลงข้าว มันอยากแข็งอยู่เนาะมันอยากแข็งแห้งอยู่วะ
อืม
ปกติมันสิอ่อนเขียวกว่านี้ได้
แข็งตัวแนวหัวก็เอาเลยกัดกัดกัดอยู่ เดี๋ยวเราพวกหน้ามันนิ่มกว่านี้หน่อยก็เป็นเม็ดอยู่กับไข่เราก็เป็นเม็ดไข่ก็มันหัก
หน้าเนี่ย เย็น
ไป
ตำครั้งที่3นะคะ ครั้งสุดท้ายนะคะ เราเอามารวมกัน สองครกรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ตำครั้งที่3อันนี้เราจะใช้มือฉมังของเราในการ กลับข้าวนะคะ พลิกข้าวกลับข้าว ใกล้จะสำเร็จละ อันนี้รอบสุดท้ายละ เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่า หน้าตาล่าสุดพร้อมทานพร้อมไปขายได้หน้าตาเป็นยังไงนะคะ ตำเสร็จแล้ว3รอบนะคะ นี่เราจะมาร่อน มันมีแบบข้าวท่อนด้วยเนาะ
อืม
อืม
มีท่อน
มันของหักเลย
มีหักไง แล้วก็เอาออกหมดเลยใช่ไหมหัก
เขาขัวโดนโพด
คอน มันออกกันแล้วแต่มันออกมันจะสวยกัน
มันไม่สวยเนาะ
อืม
นี่แหละหาต้องเขามันจะบ่ดีฟุ้งที่
พอ
มันหักเพราะว่ามันแข็งด้วยหรือเปล่ามีส่วนป่ะ
มันแก่มันละ
แก่ไงทำไมที่มันแก่ๆเลย
มันแก่
ที่เขาว่าจะเหมือนเกี่ยวหัวนั่นแน่
อืม
มันแข็งมันก็เลย
ขนาดมาคัดออกยังมั่งเงินเลย
โอ้
แต่ว่าแซ่บอยู่เลยเพราะว่ามันหอมหวานอยู่
ถ้าบ่คัดจุ่มแหงออกก็จะเป็นข้าวสารเลย
เออจะเป็นข้าวสาร
อืม
มันก็สิเป็นขาวๆได้
แซ่บบ่จ้ะบ่
โอเคอยู่
แบบนี้ครับถ้าเขาเป็นหมอนหวดมาม้วนแหงนะ
กินมันดีเนาะ
เออ
มันหอมอยู่
มันเกิดเขาบ่เสมอเขาเกี่ยวหัว
มันก็นิ่มอยู่นะมันก็โอเคอยู่
นิ่มอยู่ มาเสือก็มันไปเกลือกับข้าวเม่า
มันสิโตอันมันเกี่ยวหัวตรงนี้พวกเขาเหมาคือว่า
อืม
บ่ปานใดดอกเย็นบ่คือเทื่อมัน อยากหัก มันละขัวแข็งนำแน่
แข็งแน่ผู้เกี่ยวมาบ่เสมอแน่
มันห่วงเบิด
คนเกี่ยวต้องให้
มันไม่ตัวแก่แน่ก็เรื่องขนาดเรื่อง
เจ้า ให้คนทำ
คือจะว่าเขา เรียกว่าเขาบ่เรียกเกือบพ่อกันได้เย็น ของพ่อใหญ่มันพอขาดน้ำ
โอ้ยมันบ่ได้ท่านไหนตั้งโตนไหวโหดดีแนวหนึ่งก็บ่ดีแนวหนึ่งดอกเย็น เนาะมันไหวหลายว่ะ
อืม
เพราะถ้าถอกมาบ่ทันได้เห็นดอกออก
หาไปเป็นตาม ที่ไหนล่ะเก็บที่มันจะล่ะ
แต่ว่าหันช่วงครัวช่วงตำมันก็หอมดีอยู่เขา เออมันบ่ได้มักเป็นหรือเปล่า
ใช่อันนี้เอามาเนี่ยพี่
อะไร
ไอ้นั่น
อย่างพ่อ
ประมาณกะละมัง
อ๋อกระมัง
ค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้ว
อ๋อ
นี่คือเสีย
เก็บเอาเนี่ยยามเฮ็ดของบ้านเก็บออกเนี่ยที่เรา
นี่คือเสร็จแล้วมาดู อันนี้ พร้อมไปทำของหวานต่อได้
อะไรนี่
นั่นละก็เข้าแล้วนะ
นะคะ
เราจะได้กินนะ
จบขั้นตอน การทำข้าวเม่า
เราจะได้กินก็หมด
ตั้งแต่เช้าเลย10 โมงเนาะตอนนี้เท่าไหร่ละ
ทีนี้แล้วแต่คนกินจะไปใส่มะพร้าวใส่กะทิอะไรกันนะ
จะไปใส่กะทิใส่มะพร้าวอะไรก็ว่ากันไปเนาะอันนี้ สำหรับ การทำขั้นตอนการทำข้าวเม่าก็หมดจบสิ้นแค่นี้นะคะ ทำตั้งแต่10 โมงเช้ายันจะ4 โมงเย็นอะ
เนี่ย
<laughs> เพราะว่ามันรวมไปเลยเนาะตอนที่เราพักเที่ยงก็คือเหมือน มันเป็นช่วงที่กำลัง เขาเรียกอะไรคั่วข้าวอยู่มันก็ยังพักได้ รวมเวลาก็คือตั้งแต่6 ชั่วโมงได้เนาะ
พวกร้าน
ประมาณ6 ชั่วโมง
มันเอาของมาเฮ็ด
สำหรับคลิปทำข้าวเม่า
มันเหลือไปลงจังเลยจะบ่ค่อยย่านจะเทศนะ
คลิปสุดท้ายนี้ก็
จะบ่ค่อยมากราบตอนนี้มันมาแตะเช้า
ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ